ครับวันนี้มาดูการ แกะอะไรนะถอดอะไร คาร์บูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ครับรุ่น สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ผมมาผมใช้ยี่ห้อของฮุนไดนะคุณผู้ชม ของ ยี่ห้อฮุนไดนะครับ ของเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้นะดีนะคุณผู้ชมราคาก็ไม่แพง ซื้อใน Lazada ก็ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ราคาขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรของเขาแต่ละตัวก็ถือว่า ก็แข็งแรงใช้ได้นะละ ถ้าเกิดเราไปซื้อยี่ห้อแพงๆราคา สักแปดพัน เจ็ดพัน ห้าพันนะถ้าเราดูแลไม่เป็นมันก็ มันก็ไร้ค่าเหมือนกันนะคุณผู้ชม ของจะถูกจะแพงถ้าเราดูแลให้เป็น เครื่องตัดหญ้าก็จะใช้งานได้ดีนะครับเราก็เปิดตัวนี้มาเช็คดูแผ่นคาร์ดนะครับคุณผู้ชม ขัดหัวเทียนนะครับเครื่องยนต์ก็จะเดินดีครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราซื้อของราคาแพงๆว่าเราคิดว่าของของเขาดีไม่ทำอะไรเลยไม่ทำความสะอาดอันนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าเราไม่ดูแลเราล้างไม่เป็นฝึกล้างไม่เป็น คาร์บูเรเตอร์นี่เขาก็ใช้งานไม่ได้ดีเหมือนกันนะครับราคาแพงเท่าไหร่เราก็ใช้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเพราะของพวกนี้มันจะโดนฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นมากมายแล้วครับที่ดูดเข้าไปนี่ผมใช้งานเดียวฝุ่นเกิดนะครับต้องมา ล้างพวกนี้นะครับนี่ มาเป่าพวก ดูฝุ่นนะครับ นี่ฝุ่นเยอะแล้ว แผ่นคาร์ดพวกนี้นะครับเราต้องทำความสะอาดเขาบ้างครับคลิปนี้ก็ลา คุณผู้ชมและเพื่อนที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ